เอาล่ะเพื่อความกระจ่างชัดเรื่องนี้นะครับ รวมทั้งคดีคุณทักษิณด้วย เรื่องนิรโทษกรรมด้วยนะ จะไปคุยกับใครนะ
คุณถาวรเสนเนียมนะคะ
อ๋อ
อดีตแกนนำกปปสนะคะแล้วก็
อดีต รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง
รัฐมนตรีช่วยด้วย
ว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็
ค่ะ
ช่วยคมนาคมนะครับ
ค่ะ อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณถาวร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสำราญคุณเอและท่านผู้ชมผู้ฟังครับ
ครับ ถามตรงไปตรงมาเลยคุณถาวรเมื่อวานก็ผ่านไปสามร่างแล้ว ก็เมื่อกี้ได้เรียนท่านผู้ชมไปแล้วว่าเนื้อหาเป็นอะไรยังไง แต่ประเด็นที่คุณเอเกริ่นมาเมื่อกี้คือว่า สังคมก็ตั้งคำถามเยอะพรรคประชาชนก็จัดหนักจัดเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบ
อืม
บอกว่าเลือกปฏิบัติ พันธมิตรได้กปปสได้ ทำไมเยาวชนรุ่นใหม่ที่ติดคดีหนึ่งสองไม่ได้เลย
อืม
เป็นการเลือกปฏิบัติไหมจะสร้างความขัดแย้งใหม่อีกรอบหรือเปล่าแบบนี้อยากให้คุณถาวรได้ช่วย วิสัชนาหน่อย
เมื่อฟัง เหตุและผลของการอภิปราย ตลอดระยะเวลาสองวัน
ครับ
คือวันที่เก้า และก็วันที่สิบหก เมื่อวานนี้นะฮะ
ค่ะ
สรุปได้ว่า คนที่ทำผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองไป ทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นการด้อยค่าด้วยการหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรืออาฆาตมาตร้าย
ครับ
อืม
ซึ่งมีผลกระทบต่อความมั่นคงและจิตใจของพี่น้องประชาชนที่เคารพเทิดทูน
ค่ะ
และผู้ที่กระทำความผิด ที่โดนคดีหนึ่งหนึ่งสองมีอยู่ร้อยกว่าคนสองร้อยคน
ครับ
อืม
จากประชากร ประมาณร่วมร่วมเจ็ดสิบล้านคน
อืม
เมื่อเป็นเช่นนี้ ทุกคนมองว่าผู้ที่กระทำความผิด ในมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย เป็น อาชญากรที่ไปทำลายความมั่นคงของชาติหรือสถาบันของชาติที่เป็นหนึ่งในสาม
ค่ะ
แต่ที่สำคัญก็คือ เด็กพวกนี้ หรือผู้ใหญ่บางคนพวกนี้ ได้กระทำซ้ำแล้วซ้ำอีกเสียส่วนมาก
อืม อืม
ไม่สำนึก ศาลให้ประกันไปแล้วก็ไม่สำนึกก็ไปทำอีก และทำด้วยความฮึกเหิม เหตุที่ทำแล้วทำอีกทำด้วยความฮึกเหิมเพราะมีผู้ใหญ่อย่างน้อย สามสี่ คน ที่อยู่เบื้องหลัง
ครับ
นั่นคือเอาเด็กเป็นเครื่องมือ หรือเอาผู้ที่ ถูกยุยงปลุกปั่นให้ไปทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมไปสู่ความสำเร็จที่คน สามสี่ คนนี้ต้องการ และไม่เห็นออกมารับผิดชอบอะไร ดังนั้น เมื่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ไม่เห็นด้วยที่จะให้นิรโทษกรรม ไม่ใช่เป็นการเลือกปฏิบัติหรอกครับเป็นการบังคับใช้กฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพและตรงไปตรงมา
ครับ อืม
อืม
แล้วที่สำคัญก็คือกลุ่ม สามนิ้วนะ
ค่ะ
เมื่อดูเชิงปริมาณแล้วเขาก็ได้รับการนิรโทษกรรมไปน่าจะพันกว่าคนด้วยซ้ำไป
จากคดีอื่นใช่ไหมจากคดีชุมนุม
และพวก คดีอื่นๆนะคดีอื่นซึ่งเป็นคดีเหมือนกับพันธมิตรเหมือนกับกปปสหรือเหมือนกับ
อืม นปช
เสื้อแดงนปช
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าไปบิดผันอย่าไปบิดเบือนเลย แล้วผมคิดว่าคนพวกนี้ ที่แสดงความคิดเห็นออกมาเพื่อหล่อเพื่อเลี้ยงเด็กๆที่เขาใช้เป็นเครื่องมืออยู่
อืม
อืม
ค่ะ
ไม่มีความจริงใจหรอกครับ
ค่ะ
ครับ ทีนี้นี่ ก็มีบางคนเสนอ อย่างคุณวิสุทธิ์ชนลุนพรรคเพื่อไทยก็บอกว่า ความผิดหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยอาจจะต้องใช้โมเดลอื่นอย่างนี้นะคุณเอคุณถาวร
อืม
ครับ
คิดว่าเป็นไปได้ไหมในอนาคตนี่
สังคมก็เป็นสังคมไดนามิก
อืม
ก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้
ครับ
เช่นออกกฎหมายขึ้นมาอีกหนึ่งฉบับ โดยมีเงื่อนไขเงื่อนเวลาเข้าไปติดตามพฤติกรรมเข้าไป ติดตาม ความประพฤติเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่แนวความคิดเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ซึ่งจะต้องตั้งคณะทำงานติดตาม
อืม
อย่างใกล้ชิด ก็เป็นไปได้ครับ
อืม
อืม
เห็นทางฝั่งพรรคประชาชนเขาบอกว่า เอ๊ะ ทำไมไม่รอให้ คือ คือหมายถึงว่าไม่รับหลักการแล้วให้มันผ่านกันไปก่อน แล้วก็ไปว่ากันวาระที่ สอง นี่เหมือนกับว่าตัดตอนไปเลย แบบไม่ไปต่อเลย อย่างเงี้ย คุณถาวรมองยังไงคะ?
ก็ไม่ใช่เป็นกฎหมายฉบับแรกที่ตกตกในสภาวาระหนึ่ง
ครับ
อืม
ก็ผมบอกเลยว่าคนพวกนี้หาเสียงกับเด็กๆ
ค่ะ
อืม
ตอนที่รู้ที่เห็นเด็กกระทำทำไมไม่ไป ปรับคิดปรับวิธีคิด หรือแนะนำ หรือบอก สิ่งที่ได้สิ่งที่เสีย
อืม
ประเทศไทยของเรามีสถาบันกษัตริย์มาตั้งแต่ เจ็ดแปดร้อย ปีที่แล้ว
ค่ะ
แล้วคนพวกนี้เพิ่งเกิดมาเมื่ออายุยี่สิบกว่าสามสิบนะฮะ คุณมีประสบการณ์เกี่ยวกับคุณูปการของสถาบันพระมหากษัตริย์มากน้อยเพียงใด
อืม ค่ะ
และคุณไปยึดเอากับระบบของตะวันตก ซึ่งไปรู้มางูงูปลาปลาด้วยซ้ำไป คำว่าประชาธิปไตย
อืม
หมายความว่ายังไง หรือคำว่า ประมุขแห่งรัฐ ผู้นำของประเทศที่จะต้องได้รับการคุ้มครองอย่างไร
ค่ะ
ครับ
ผมเคยบอกในรายการของคุณสำราญอยู่บ้างแล้วนะครับว่า
ฮะ
ประมุขของรัฐทุกประเทศเขาจะต้องคุ้มครองเป็นพิเศษทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีหรือเป็นกษัตริย์หรือเป็นนายกรัฐมนตรี
ฮะ
ค่ะ
ใครไปหมิ่นประมาทไปดูหมิ่นไปอาฆาตมาตร้ายจะต้องถูกลงโทษหนัก ทุกประเทศ
อื
ครับ
ไม่เฉพาะประเทศไทยเท่านั้น
ม ค่ะ
ทีนี้นี่เอาล่ะในเชิงเทคนิคคุณถาวรตอนนี้ก็มีการถกเถียงกันว่าบางคนก็ยังมีความหวังนะเอ้ยไปแปรยติในวาระสองก็ได้ นะอันนี้เพื่อไปเพิ่มหนึ่งหนึ่งสองในวาระอื่นนี่
ครับ
โดยกฎหมายโดยข้อบังคับมันไม่ได้แล้วใช่ไหมครับเพราะมันจะเกินหลักการ
ขณะนี้
อืม
มติในที่ประชุมของสภา ยุติว่าเอาร่าง พระราชบัญญัติ สร้างเสริมสังคมสันติสุขของพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นหลัก
ครับ
อืม
ใน ในพรบในร่างพรบฉบับนี้สิบสองมาตรา
อ่า
ไม่อนุญาตให้เพิ่ม มาตราหนึ่งหนึ่งสองเข้าไปครับเพราะฉะนั้นจะแปรยติให้ผิดจากหลักการ
อืม
ของร่างหลักไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
อืม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะฮะ แล้วจะเพิ่มอะไรที่มันคือเพิ่ม
ครับ
อืม
ได้แต่ต้องไม่เกินหลักการ
ไม่เกินหลักการนี้ หลักการที่เป็นหลักการสำคัญนะ
อืม อ่า
คนละความนิดหน่อยได้ หรือปรับปรุงเช่นบอกว่าในกฎหมายฉบับนี้ให้ตั้งคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิขึ้นมาเจ็ดคน
ค่ะ
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เป็นผู้ตั้ง อาจจะเปลี่ยนเหลือห้าคนอ่าก็ได้
อืม ค่ะ
ครับ
หรือให้ตั้งให้เสร็จภายในสามสิบวันเพื่อให้กฎหมายมีประสิทธิภาพก็อาจจะแปรยติ ว่าให้ตั้งให้เสร็จภายในสิบห้าวันก็ได้
อืม
อืม
อย่างเงี้ยอ่า
อืม ครับครับ
แต่ถ้าจะเพิ่ม หนึ่งหนึ่งสอง
หรือ
นี่ไม่ได้เลยนะอืม
ไม่ได้ <chuckles>
อ่าไม่ได้ครับไม่ได้อันนั้นหลักการสำคัญ
หรือ หรืออะไรคะอะต่อ อะ คุณถาวรต่อ
อ่า
เมื่อกี้จะหรืออะไรคะ เชิญค่ะ
อ่าหรือเช่นว่าให้คณะกรรมการชุดนี้ผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยพิจารณา ผู้ที่ร้องเข้าไปเพื่อให้พิจารณาให้เขาได้รับสิทธิตามกฎหมายฉบับนี้ให้เสร็จภายในหกสิบวัน
อืม
คณะกรรมาธิการสามสองคนนี้อาจจะลงมติว่าให้เหลือสามสิบวันก็ได้
อืมอืมอืมครับครับ
ค่ะ เออทีเนี้ยมันมีชุดความคิดอย่างเงี้ยคุณถาวรว่ายิ่งเรา
นะครับ
เอ่อ ไม่มีแนวทางที่จะนิรโทษกรรมกลุ่มเยาวชนที่ทำผิดเนี่ย มันยังยิ่งปลูกฝังความรู้สึกเกลียดชังความต่อต้านสถาบันตรง ตรงนี้มองกับแนวคิดอย่างงี้ยังไงคะ?
แล้วในวันที่คุณไปกระทำความผิดคุณไม่คิดบ้างหรือมีผลกระทบต่อสังคมในภาครวม
อืม อืม
หรือคุณไม่เคยคิดบ้างเลยหรือว่าคนที่ใช้คุณไปให้คุณทำ
ครับ
เขารับผิดชอบอะไร
อืมอืม
และพอทำผิดเสร็จผลกระทบต่อสังคมเกิดขึ้นและคุณบอกว่าช่วยยกเว้นโทษช่วยยกเว้นความผิดให้หนูด้วยให้ผมด้วย
อืม
มันไม่มันไม่เป็นธรรม
อืม
กับสังคมนี้
อืม
อืม
ครับ
แล้วคิดว่า เอ่อ มัน มันจะมีจุดลงตัวได้ยังไงคะกับเรื่องนี้ค่ะคุณถาวร
ก็จุดลงตัวก็คือเมื่อไม่รับหลักการแล้วก็ตกไปก็แค่นั้นแหละ
<chuckles> ค่ะ
ทำไมจะต้องตื้อล่ะ
ค่ะ
หรือถ้าคุณต้องการที่จะปรับปรุงตัวให้เป็นคนดีถูกฟ้องคุณก็รับสารภาพ
อืม
แล้วก็ขอพระราชทานอภัยโทษไป
อืม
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 ถ้าในร่างสมมติมีการเพิ่มเป็นข้อสังเกต ส่วนความผิดอื่นเกี่ยวกับหนึ่งสองนั้น เห็นว่าควรจะอย่างนั้นอย่างนี้ใส่ได้ไหมแบบนั้นผิดหลักการไหม
ผมคิดว่าใส่ไปก็ไม่เกิดประโยชน์ เพีย
<laughs>
ค่ะ
งแต่เป็นการเอาใจ
อ๋อ
เหมือนอย่างในที่ผู้ที่ใช้เด็กออกมาเอาใจเด็กวันนี้
อืม
อืม อ่า
เอาผมพูดตรงๆปิยบุตรก็ดีธนาธรก็ดี
ครับ
มีส่วนเกี่ยวข้องกับเด็กพวกนี้อะไรบ้าง
ครับ
ตั้งคำถามได้
อืม
อืม
ตอบมามีส่วนเกี่ยวข้องบ้างไหม เออแล้วรับผิดชอบอะไรบ้างไหม ผมยังไม่ได้ปักปันท่านนะเพราะผมเคยให้สัมภาษณ์ท้าให้ท่านฟ้องผมทิ้งแล้วก็ไม่เห็นฟ้อง
ค่ะ
ครับ ครับ รวมความแล้วนี่ คุณถาวรคิดว่าพูดจากความรู้สึกจริงๆเนี่ย คิดว่าพรบนิรโทษกรรมเที่ยวนี้ยังมีอาถรรพ์ไหมหรือว่าไปได้ตลอดรอดฝั่งไหมคิดยังไงครับ
ก็มีอยู่อย่างเดียวว่าสภานี้จะอยู่ครบ
อืม
เทอมนั่นคืออีกประมาณร่วมๆสองปีหรือไม่
ครับ
แต่ถ้าหากว่าอยู่ครบสองปีนะนะมันก็ประกาศใช้ได้อยู่แล้วแต่ที่สำคัญก็คือกฎหมายฉบับนี้ มันมีอยู่แค่สิบสองมาตรา
ครับ
และคณะกรรมาธิการมีสามสิบสองคน ถ้าพิจารณาอย่าง เร่งรีบ หรือมีประสิทธิภาพเนี่ยผมคิดว่าหนึ่งเดือนวาระสองก็น่าจะเสร็จด้วยซ้ำไป
อืม
อืม
เพราะเหตุว่าการ พิจารณาศึกษาโดยคณะกรรมาธิการวิสามัญของการหาแนวทางในการสร้างความปรองดอง ให้เกิดความกลมเกลียวขึ้นในชาติที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ที่มีความคิดต่างกันด้านการเมืองเนี่ยนะครับ ก็พิจารณาศึกษากันมา สามสี่ ครั้งแล้วเห็นแนวทางแล้ว
ค่ะ
จึงกลั่นออกมาเป็นพระราชบัญญัติ ฉบับนี้นะครับที่เรียกว่าพระราชบัญญัติสร้างเสริมสังคมสันติสุขหรือนิรโทษกรรมนั่นแหละครับ
ครับ อืม อืม
และการนิรโทษกรรมในประเทศไทยก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิด เกิดมาแล้วยี่สิบสามครั้งนะ
อืม
เกิดมาแล้วยี่สิบสามครั้ง
ครับครับ
ค่ะ
ทั้งนิรโทษกรรมให้กับผู้ที่ทำรัฐประหาร นิรโทษกรรมให้กับพี่น้องประชาชน นิรโทษกรรมให้กับนักการเมือง
ค่ะ
นะฮะ
อืม
เอ๊ะครั้ง ครั้งล่าสุดก่อนที่จะมาถึงครั้งนี้เนี่ย เอ่อ ประมาณกี่ปีคะคุณถาวร
ก็นิรโทษครั้งสุดท้ายก็ปีสองห้าห้าเจ็ด
คสชไง
อ๋อ ช่วงคสช.
คสชสองห้าห้าเจ็ดอ่านั่นแหละ
อา ๆ
อ่า อ้าวก็ได้ประมาณนี้เรื่องของนิรโทษกรรมนะ
ค่ะ
คุณเอ
ครับ
เรื่องคดีคุณทักษิณเนี่ยค่ะ
สนใจ อ่า
คุณ คุณถาวร ศาลนัดพิพากษายี่สิบสอง
ครับ
สิงหาคมนี้เวลา สิบ โมงนะคะ
แล้วมัน
ปกของเราเนี่ยบอกว่ารอดกับร่วง
ใช่
เอ่อ รอดกับไม่รอดนะ คุณถาวรมองยังไงรอดหรือไม่รอด
อ่าอย่างนี้ก่อนที่จะตอบคำถาม ผมอยาก เอ่อเรียนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมว่า ทักษิณนี่โดนคดีอาญาทั้งหมด ยี่สิบ คดี
ค่ะ
ส่วนคดีที่เกี่ยวกับกระทำความผิดหนึ่งหนึ่งสองที่มีการแจ้งความนี่นะ ก็จะมีคดีที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดทับห้าสอง คดีที่ หนึ่งแปดศูนย์ทับห้าเจ็ด และก็คดีที่ สามสิบทับห้าแปด คือคดีนี้เหตุเกิด เมื่อ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมห้าแปดที่เกาหลี
อืม
หลังจากสืบพยานกันมา เจ็ดนัดต่อเนื่อง นะฮะตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมจนกระทั่งศาล รับฟังพยานหลักฐานเสร็จก็นัดฟังคำพิพากษาวันที่ยี่สิบสองสิงหา
ค่ะ
เราก็ต้องไปดูว่าข้อเท็จจริงข้อกฎหมาย ข้อเท็จจริง สิ่งที่ทักษิณพูด ทักษิณใช้คำว่า Palace Circle
อา
แวดวงวังหรือผู้แวดล้อมวัง ไอ้เนี้ยนี่คือที่มา
ค่ะ
แล้วปรากฏว่ามีการร้องทุกข์กล่าวโทษก็ก็มีการสั่งฟ้องโดย ท่านอัยการสูงสุด ในยุคปีห้าแปดนะฮะ
อืม
ทีนี้การหลังจากสืบพยานเนื่องจากเป็นการสืบพยาน โดยวิธีลับ ไม่ให้ออกมาเผยแพร่ไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าไปรับฟังได้ สิ่งแรก ผู้ทรงอิทธิพลคนนี้อัยการเคยสั่งไม่ฟ้องในคดีหนึ่งหนึ่งสองมาแล้วสองคดี เดี๋ยวคดีนี้เป็นคดีสุดท้ายที่ฟ้อง ประการที่สองมีหลักฐานที่เป็นคลิป ซึ่งเป็นข้อเท็จจริงที่อัยการเอามาสั่งฟ้อง และเมื่อ จำเลยคนนี้เดินทางเข้ามาในประเทศไทยก็ไปยื่นคำร้องขอความเป็นธรรม พร้อมด้วยอ้างพยานหลักฐานดูเหมือนว่าเป็นคนของรัฐสองคน นั่นคือคนที่เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมคนหนึ่ง กับคนที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง อุตสาหกรรมอีกคนหนึ่ง แต่อัยการก็ยังฟัง ว่าเป็นการกระทำที่มีมูลของความผิดจริงยังคงสั่งฟ้องเหมือนเดิม
อืม
เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ ผมคิดว่าน่าจะมีพยานหลักฐานแน่นหนาพอสมควร
ค่ะ
แต่ คดีนี้เป็นคดีขึ้นศาลอาญาธรรมดา
อืม
สู้กันได้ถึงสามศาลนะ
ค่ะ
สู้กันได้ถึงสามศาล นั่นคือศาลชั้นต้น ศาลอุทธรณ์และไปศาลฎีกา
ค่ะ
อย่างน้อยก็อีกปีครึ่งสองปี
ซึ่งก็น่าจะอีกนาน อืม
ถึงจะคดีถึงที่สุด
อืม ค่ะ คือถ้าดูจากเนื้อหาที่คุณทักษิณพูดกับ The Show Chon Media เนี่ยคุณถาวร คือแกก็พูดเหมือนกับว่าประเทศไทยเนี่ยถ้าเขาปล่อยให้ทำงาน เอ่อ ก็ ก็ทำ ก็ยังมีอำนาจ แต่ถ้าไม่ปล่อย คือไม่ ไม่ได้เอ่ยชื่อว่าใครจะปล่อยไม่ปล่อย แล้วก็ไอ้ เอ่อ Palace Circle เมื่อกี้เนี่ยนะคะ ที่บอกว่า เอิ่ม เขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งองคมนตรีนะ ทหาร ตอนที่พวกเขาไม่ต้องการให้เราอยู่ เขาให้สุเทพออกมาให้ทหารมาช่วย ก็มีพวกจากในวังมาถึงคำว่า Palace Circle ที่คุณถาวรพูดเนี่ยนะคะ ทำให้เราไม่มีอำนาจอะไร ก็เลยคุยกับนายกปูว่าเหตุการณ์เนี่ยเหมือน เหมือนที่พี่โดนมานะคะ อะไรทำทำนองนี้มัน มันดูเข้าลักษณะไหมคะคุณถาวร หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ย
เอาคำ สั่งฟ้องของอัยการนะครับ
อืม
ผมไม่ไปพิจารณาทำกับอัยการ
อืม
เออ เมื่ออัยการพิจารณาอย่างรอบคอบแล้ว
ค่ะ
ทั้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายจึงสั่งฟ้อง และผู้ที่สั่งฟ้องไม่ใช่อัยการธรรมดานะ
ค่ะ อืม
เป็นถึงอัยการสูงสุดนะครับ
อ๋อ
ร้อยตำรวจตรีพงษ์นิวัฒน์
ครับ
ยุทธพันธ์บริพารนะ นี่คือผู้ที่มีคำสั่งฟ้องนะครับ
ค่ะ
อืม
อืม ยี่สิบสอง
และมาร้องขอความเป็นธรรม
ค่ะ
กับอัยการสูงสุดท่านสุดท้าย
ค่ะ
ท่านก็ยังพิจารณาสั่งฟ้องเหมือนกับคนเดิม ไม่กลับความเห็น
ครับ
ค่ะ อืม เดือนหน้านะคะคุณถาวร ยี่สิบสอง สิงหาเวลา สิบนาฬิกา คิดว่าผลออกมาเนี่ยมันจะมีแรงกระเพื่อมหรือมี มี เอ่อ การเปลี่ยนแปลงอะไรในทางการเมืองเกิดขึ้นไหมคะ
เอ่อก็เป็นสองทาง หนึ่งเมื่อศาลชั้นต้นพิพากษายังไงคดียังไม่ถึงที่สุด
อืม
ค่ะ
ถ้ายกฟ้องอัยการก็ ต้องอุทธรณ์ ถ้าลงโทษจำเลยก็ต้องอุทธรณ์ นะครับ คำว่าเสมอไม่มี
อืม
ครับ ก็สู้กัน ก็ยังไงก็อย่างน้อยก็สองศาลคุณถาวรสามศาล
สามศาลนะครับต้องสามศาลอ่าสามศาลแต่ผมคิดว่า
รวมแล้ว สามศาล สามศาลนะ
มันจะมีคดีชั้นสิบสี่อยู่อีกหนึ่งคดี
มันจะมาก่อนหรือเปล่า
อืม
คดีชั้นสิบสี่ ก็จะไต่สวนกันถึงวันที่สามสิบกรกฎาคม
มันจบเดือนนี้นี่ อ่าใช่ใช่
หลังจากนั้นผมคิดว่า น่าจะภายในสิบห้าวันหรือไม่เกินสามสิบวันศาลก็ทำคำวินิจฉัยได้
มันนั่นสิอันนี้คดีหนึ่งหนึ่งสองยี่สิบสองสิงหาคดีชั้นสิบสี่อาจจะมายี่สิบสิงหาหรืออะไรก็ไม่รู้
ครับ เป็นไปได้
เป็นไปได้หมด
เป็นไปได้อ่าเป็นไปได้หมด
อ๋อ
อย่างชั้น สิบสี่ เนี่ย เอ่อ ความผิด ถ้าเกิดว่ามันผิดเนี่ย อย่างมากสุดคืออะไร คือ คือกลับเข้าไปเข้าคุกใหม่เหรอคะ หรือ
ใช่
ก็
อะไร?
ใช่
กลับไป
ติดคุกใหม่
กลับไปถูกบังคับโทษตามคำพิพากษาที่ยังเหลืออยู่
ถ้าผิดนะเออ
แต่โทษไม่ได้เพิ่มถูกไหมคะ?
ถ้าผิด
อ่า
คือหนึ่งถ้าไม่ได้ถูกจำคุกในระหว่างที่นอนอยู่โรงพยาบาล
อืม
ก็ต้องกลับไปรับโทษ
โอ้โหนี่สิงหาระทึกว่างั้นเถอะประมาณนั้นนะนะ
อื ม
ครับ
ก็ หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยก็พูดยากว่ารอดหรือไม่รอดแต่ชั้นสิบสี่นี่ น่าจะพูดได้ว่าน้ำหนักเอียงไปทาง
ไม่รอด
ไม่รอดหลายฝ่ายเชื่ออย่างนั้น
ครับ
<chuckles> คุณถาวรคิดคิดเหมือนกันไหมคะ?
ถูกต้องนะ คิดเหมือนกันครับ
อื
คิดเหมือนกันนะ
เพราะคนที่ไปฟังการไต่สวน
ม ๆ อืม
อย่างน้อย สามสี่ คนเช่นสมชายแสวงการหมอวรงค์และคนอื่นๆนะ
ครับ
อะไรบางทีก็ทนายนกเขาพวกนี้เป็นผู้คร่ำวอดใน ทางกฎหมายทั้งนั้น
ค่ะ
ก็คิดว่าที่ท่านหนึ่งบอกว่า จะกำลังจะถูกน็อกกำลังจะถูกน็อกนั่นแหละนะฮะ
อืม
อืม
และก็ขอย้ำกับพี่น้องประชาชนหรือท่านผู้ฟังอีกหน่อยนะครับ
ค่ะ
บางคนมักจะเอากระบวนการยุติธรรมเนี่ยมาอ้างว่าเป็นนิติสงคราม
ครับ
ไม่ใช่นิติสงครามนะ คำว่านิติสงครามภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า lawfare
ครับ
อืม
ซึ่งเป็นการใช้กฎหมายกับประเทศศัตรู
อืม
ส่วนกระบวนการยุติธรรมที่ทำการตรวจสอบโดยใช้ ศาลเป็นผู้ตรวจสอบนี่นะฮะโดยฝ่ายตุลาการเขาเรียกว่า judicial review
ค่ะ
อืมอืม
นะเพราะฉะนั้น
ครับ
อย่าเอาคำอย่าเอา กระบวนการตุลาการเอามาเป็นอาวุธทางสงครามกัน
อืม
อืม
เป็นเรื่องปกติที่
ฮะ
ประเทศไทยของเรามีสามอำนาจคือนิติบัญญัติบริหารและตุลาการ
ค่ะ
ไม่ใช่นิติสงคราม เพราะคำว่านิติสงครามมันใช้กับประเทศศัตรู
ครับ
อืม
เอาละก็ได้ตามนี้ก่อนคุณถาวรวันนี้นะรบกวน คุณถาวรตามนี้นะครับวันนี้กราบขอบพระคุณนะครับ
ขอบพระคุณค่ะคุณถาวร
ด้วยความยินดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ทนายความและอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ คุณถาวรเสนเนียมค่ะ